คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ามีข่าวทำเอาโซเชียลเนี่ยครึกครื้นกันยกใหญ่เลยทีเดียวคุณผู้ชมฮะแล้วก็แฟนคลับชาวบลิงค์เนี่ยนะกรี๊ดกันยกใหญ่เลยนะหลังจากที่มีข่าวออกมานะฮะว่าทางด้านของหนุ่มเฟเดริกฮะกับสาวลิซ่าลลิสามโนบาลเขาไปดินเนอร์แบบเรียบง่ายที่ร้านอาหารไทยกลางกรุงปารีสเลยทีเดียวเชียวอืมแต่ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นหน้าฝ่ายหญิงนะในรูปที่ออกมานะฮะแต่ว่าโอ้หลายคนเขาก็เดากันอุ้ยแจ็คเก็ตสีดำตัวนี้เนี่ยยังไงก็ของสาวลิซ่าแน่นอนเอ้าไม่รู้เหมือนกันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมครับติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผมกลับมาเป็นประเด็นให้ได้พูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับข่าวการออกเดทของสาวลิซ่าลลิสามโนบาลครับซูเปอร์สตาร์สาวเคป๊อปสัญชาติไทยฮะที่ดังระดับโลกนะครับกับหนุ่มเฟเดริกอาร์โนฮะทายาทของประธาน แอล วี เอ็ม เอช มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกนะครับและผู้ครองเก้าอี้ ซี อี โอ ของบริษัท TAG Heuer นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับทั้งคู่ก็มีข่าวลือนะฮะว่าไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยครั้งนะฮะแถมก็ยังมีรูปมายืนยันว่าทั้งคู่นั้นไปด้วยกันจริงๆแหละครับก็ทำเอาแฟนๆทั่วโลกนะฮะต่างลุ้นให้ทั้งคู่นั้นเนี่ยเปิดตัวเป็นแฟนกันเร็วๆครับเพราะถึงอย่างไรเนี่ยชาวบลิงค์และก็แฟนคลับเนี่ยก็พร้อมจะ support ทั้งคู่อยู่แล้วแน่นอน ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวมาให้แฟนๆได้กรี๊ดกราดกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะทำเอาโซเชียลเนี่ยครึกครื้นกันยกใหญ่เลยทีเดียวหลังจากที่มีข่าวสะพัดว่อนโซเชียลเลยนะฮะเมื่อมีภาพของลิซ่าเนี่ยร่วมโต๊ะดินเนอร์กับเฟรเดริกฮะกลางร้านอาหารไทยที่ชื่อว่าตุ๊กตุ๊กเนี่ยนะฮะที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสชาวเน็ตนี่ก็จับพิรุธเลยว่าเป็นการตอกย้ำข่าวลือเดทหรือไม่อย่างไรเพราะดูยังไงยังไงเนี่ยแหมทั้งคู่ก็น่าจะออกเดทกันแน่นอนเลยทีเดียวเชียวโดยก็มีข้อมูลข่าวการออกเดทนะฮะระหว่างลิซ่า BLACKPINK นะครับแล้วก็เฟเดริกอาร์โนนะฮะหลังจากที่มีผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่งเขาไปโพสต์คลิปเล่าว่าเธอเนี่ยเห็นลิซ่าแล้วก็เฟรเดริกเนี่ยกินข้าวด้วยกันนะที่ร้านอาหารไทยในกรุงปารีส ชื่อร้านอาหารว่าตุ๊กตุ๊ก Paris Restaurant ฮะ นะโดยเขาก็เล่าบอกว่าคืนวันนั้นเนี่ยได้พบกับลิซ่าและก็เฟเดริกที่ร้านอาหารไทยในปารีสลิซ่าเดินเข้ามาในร้านอาหารมาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเฟเดริกก็ตามเข้ามาแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ขึ้นรถคันเดียวกันอีกโอ้โหนะฮะยิ่งกว่าชัดเจนภาพเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเป็นจังหวะที่เฟเดริกนั่งอยู่ตรงข้ามกับผู้หญิงผมสั้นประบ่าคุณผู้ชมครับ แล้วก็สวมแจ็คเก็ตสีดำแม้จะไม่สามารถเห็นใบหน้าของสาวคนนี้ได้อย่างชัดเจนคุณผู้ชมครับแต่ว่าแจ็คเก็ตสีดำตัวนั้นเนี่ยที่เธอสวมใส่อยู่นั้นแม่มันดูคลับคล้ายคลับคลากับเสื้อที่สาวลิซ่าเนี่ยสวมใส่ในวันเดียวกันเลยจากการเปรียบเทียบกับรูปของลิซ่าที่แฟนๆเนี่ยโอ้โหนำมาเปรียบเทียบบนโซเชียลเลยนะฮะทั้งนี้ครับลิซ่า BLACKPINK นะฮะก็จะเป็นหนึ่งในศิลปินที่จะขึ้นแสดงในงานคอนเสิร์ตการกุศลกาล่าเดเพียสจวนนะครับที่จะจัดขึ้นณ Accor Arena นะฮะประเทศฝรั่งเศสครับในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเหตุนี้ฮะเธอก็ได้ทุ่มแรงกายแรงใจนะมุ่งซ้อมอย่างหนักเลยนะโดยเธอก็ลงทุนไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสหลายสัปดาห์เลยแหละฮะงานนี้ก็มีแฟนๆเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันยกใหญ่เลยทีเดียวคุณผู้ชมครับอาทิสื่อเกาหลีไม่กล้าเล่นข่าวนี้ใส่ลิซ่าแบรนด์ของตระกูลนี้เนี่ยให้ผลประโยชน์เยอะในเคป๊อปเต็มที่เลยค่ะน้องลิซ่าหนูโตแล้วพร้อมสนับสนุนทุกเรื่องค่ะ รักลิซ่าแต่เรื่องส่วนตัวไม่อยากยุ่งต้องตามติดถึงร้านอาหารขนาดนั้นขอให้น้องมีความสุขก็พอ รักลิซ่าและเคารพการตัดสินใจของลิซ่าเสมอนะ เหมาะสมอย่างยิ่งชอบคู่นี้มากคบแน่นอนเลิศ ไม่เปิดตัวแต่ไม่ได้ปิดบังน้องก็ใช้ชีวิตเหมือนพวกเรานี่แหละทำงานทำงานเวลาว่างก็ใช้เวลากับครอบครัวกับคนรู้ใจไม่จำเป็นต้องมาบอกให้ใครรู้ทุกอย่าง ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปนะฮะก็นี่ก็ไม่ใช่การออกเดทครั้งแรกของทั้งคู่นะฮะในช่วงที่สาวลิซ่าเองเดินทางไปร่วมแสดงโชว์คาบาเร่สุดพิเศษที่ Crazy Horse Paris ก็มีรายงานว่าทั้งคู่เนี่ยได้ควงกันออกเดทที่ร้านอาหารในฝรั่งเศสครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยเฟเดริกก็ได้พบปะพูดคุยกับพิธีกรชื่อดังอย่างบูดี้มิลินทจินดานะครับแล้วก็แฟนคลับเนี่ยที่อยู่ในร้านอาหารก็ได้เผยคลิปที่ลิซ่าเนี่ยนั่งข้างๆเฟเดริกแล้วก็มีโมเมนต์ใกล้ชิดกันด้วย นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะจากคลิปที่แชร์ในโซเชียลมีเดียเนี่ยดูเหมือนทั้งคู่ก็ขึ้นรถคันเดียวกันกลับที่พักด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ อ้าวอย่างไรก็ดีนะฮะเรื่องราวความสัมพันธ์ของลิซ่าและก็เฟเดริกก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากทั้งสองฝ่ายนะครับคุณผู้ชมฮะยังไงก็ตามถ้าสมมุติว่าทั้งคู่เขาอัปเดตออกมาประกาศสถานะแล้ว TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับ
ปีใหม่นี้นะคะ ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ คิดอะไรก็สมปรารถนานะคะ แล้วก็ถ้าเดินทางไปไหน ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยค่ะ Happy New Year!
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะครับ